สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ดาราพาเพลิน
น้องสายฟ้าบอกน้องพายุไม่น่ารักหรือเปล่าหลังเจอหมึกบนของเล่น กลายเป็นน้องแฝดขวัญใจพี่ทั้งโซเชียลสำหรับน้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายของซุปตาแนวหน้าของเมืองไทยชมพู่อารยากับคุณพ่อน็อตใครที่ติดตามเรื่องราวของน้องแฝดจะเห็นพัฒนาการความน่ารักของน้องแฝดมาตลอด แม้จะมีทะเลาะแย่งของกันบ้างตามสไตล์เด็ก แต่ก็น่าเอ็นดูสุดๆอย่างล่าสุดหวานเจี๊ยบผู้จัดการของแม่ชมได้แวะเวียนมาเล่นกับน้องสายฟ้าน้องพายุพร้อมกับเล่นเชิดสิงโตตีกลอง เมื่อพี่สายฟ้าเจอหมึกที่ขีดเขียนบนหัวเปะยิ้ม ถึงกับต้องถามว่าใครวาดตรงนี้เนี่ยใครเป็นคนทำพายุหรือเปล่าพายุไม่น่ารักหรือเปล่าประโยคเดียวทำเอาพี่ๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ความน่ารักน่าเอ็นดูประโยคของพี่สายฟ้ากันเป็นจำนวนมากจะสนุกและน่ารักขนาดไหนลีลาการเชิดสิงโตของน้องแฝดเป็นอย่างไรไปชมกันเลยจ้า